ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไพศาลนครดำซิ่งนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม และสวัสดี FC นะครับ ที่เข้ามาดูในช่องไพศาลนครดำซิ่งนะครับ วันนี้ผมตื่นมา ช่วงประมาณ 7 โมงเช้า กว่าๆนะครับ ของวันเสาร์นะครับ ก็จะพามาชม ท้องนาหรือว่าต้นข้าว ที่กำลัง ตั้งท้อง นะครับ และส่วนทางนี้ก็ ข้าวก็แตกแล้ว แล้วก็ข้าวก็หักแล้วนะครับดูครับ นะครับ ข้าวมันหักแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ล้มด้วยนะครับ ดูสิครับ จนตอนนี้น้ำท่วมคันนาแล้วครับพี่น้อง ดูสิครับ จากที่เคยสูบ น้ำใส่นานะครับ ดูสิครับ มันท่วมหมดแล้ว แล้วข้าวก็หักด้วยครับ ดูสิครับ มันไม่มีปลาขึ้นมาเลยเนาะ น่าจะมีขึ้นมากระโดดเล่นตาม คันนานะครับ นี่ ไร้วี่แวว นะครับ นี่คือ นาของพ่อผมเองครับ นะครับ เป็นบางส่วนที่ จุดข้าวล้มนะครับดูสิครับ ปอด พายุมาแรงเกิน นะครับ พายุเข้ามา เป็นเรื่องเลยครับ แล้วก็บวกกับน้ำหนักข้าวครับ ทำให้ต้นข้าว นั้นล้มแล้วครับ ล้มเรเนระนาดเลยครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศ นาข้าวโดยเฉพาะเลยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็ โอ้โห เปิดน้ำ ครับน้ำยังทะลักเลยขนาดนี้ครับ น้ำฝั่งนี้ด้วยครับ ไม่มีปลามาลอดเล่นเลยบ่ฮะ เอามุ้งมาดักตัวนี้บ่หนอ ลองดู เดี๋ยวจะเอามุ้งมาดักตรงนี้นะครับพี่น้อง ดักทางน้ำไหล นะครับ เราต้องดักทางน้ำไหล นะครับ ลองดูครับ เผื่อได้ ปลาช่อนหรือปลาดุกนะครับ เลื่อยเข้ามา เข้าสู่ มุ้งดักปลา นะครับ เพียงต้องการเอามาทดสอบดูว่าที่ดักปลานี้ใช้งานได้แบบไหน นะครับ น้ำท่วมคันนาแล้ว หลังจากที่เคยสูบน้ำจากบ่อนี่แหละครับ สูบน้ำจากบ่อนี่แหละครับมาใส่นา แต่ตอนนี้น้ำมาเกิน นะครับ เกินอัตรา นะครับ นี่ครับ หวังว่าคลิปนี้ ผมจะเป็นคลิปที่ น่าภูมิใจมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการย้าย มุ้งดักปลานี้ครับ ไป ใส่ฝั่งนู้นครับ แล้วก็พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ